กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสมองสุบอนเด้อ ตอนนี้กำลังสิบักกกขามออกเนาะ มันงำเขา เขาเป็นฟักพร้าวเลยสิบัก เลื่อยก็เลื่อยมือเพื่อสิขาด
สบายดีพี่น้อง
อยู่กกไม้ก็สบายดี
โอ้ย ด้วยตัดไม้ ไปที่ได้ ยืนตัดไปเถอะ มันงามต้นเขานะ ก็เลยตัดหนอ
นี่แหละหาบักก็แถวหน้าแหละไปเห็ดพื้นลงเตานี่แหละนี่แหละตัวบักลงจากตัวมันงำเขาแหละ
โอ้ย
เออเลื่อยหัก
ลุดหมดเลย นี่มันหลับไม่อยู่อ่ะ เอาเชือกหาเชือกมัน ลวดหน้าเลยไป
บ่กล้าเข้าใกล้ยันกูข้ามมันสิหักนะใกล้ๆมันสิหักนะ
เดี๋ยวคอ ลวดในเงาพาน มาดู มันอ่ะอันนี้มันอ่ะเล็ก โอ้พอได้เฮ้ยเล็กอันนี้หัก
ซุ่มใดมันงำเขาซุ่มนี่แหละซุ่มนี่แหละสิได้บักเบิดเลยนะ
เป็นเลยหักหักมันเดียว พอได้เฮ้ยเล็กคอมหัก
พูดแล้วเรื่อยตัว
เออ
อยู่บ้านพูดแล้ว
เฮ้ยมัดแล้วเอามาพ่นเอามา
ตัวนี้หักเลยโอ้เปียก
หักคอมหักหมด
ไก่สิลงเลยล่มมาจะบ่ลงเถอะบ่
หมดลงหักลงจ้ะ
กกดูนี่แหละ ถ้าบ่คิดว่าไม่ดูนี่เรียบร้อย
บางงามแต่ต้นเขา เริ่มบ่ค่อยได้เขา เนี่ยเลย
ง่ายเติบกกดูเนาะ
นั่งอยู่ได้ยัง
เป็นใหม่เขาเด้สิขายโลด <laughs>
ตะปูก็ได้เลย มันสอดทาง
น้ำมันหัก
คอนี่มันหัก นี่คอตัวหลอกหูอันนี้มันหน่อย ตัวจอง ตะปูมาใส่แล้วเงาะใช่ไหมได้อีกแล้วไปหาเบอร์ตะปูกันนะ
ลวดก็ได้บ่จัก ลวดบ่ได้ดอกคิดว่า
เบอร์เลยเอามาเยอะล้วน
เจ้าได้บ่จักลวด
อืม
มาเลย
มันมาแล้วห้องว่า
นี่นี่นี่จ้ะฮะ
มาอยู่ในห่มมันนี่แหละมันสิทาบคอ
ตอนนี้ลงมามันบ่ได้บอก
ยีตัด
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง บักต้นขาม ก็บ่แล้วซ้ำเลื่อยก็ฮักพอดี
ออก ปาดโธ มันแม่นอีหยังอะน่ะ
เฮ้ย
ปาดโธไปตามมันเด่นเต้นอะนะ
มันมาจากทางใดอัน
จากตัวบุงใหญ่หนึ่ง หัวที่ในกก จานนี่ ปุ้ย บ่งก็เล่น
นึกว่าใบตองพี่น้องเลย
ฮาก็ยังว่าใบตองแล้วตีหยั่วยั่วอยู่
อืม
ป้าตัวบักใหญ่หนึ่ง
นึกว่าใบตองเฮ้ย มันโตอีกหยังอันพี่น้องพุ่น
ย่าเฮ้ย
บ่งก็เล่น
อุ้ยบ้งเฮ้ย
ยังบ่กราบ
บ่งก็เล่นตัวบักใหญ่นี่
บ้งก็เล่นตัวบักใหญ่เว้ย
เกียร์ไปผู้ติผู้คิดไปตั้งผู้ เอามาใหม่นะ
พอเลยนึกว่าใบตองกัดตายได้นี่นะบ้งนี่นะ
มันบ่กัดดอก มันดองใช่ได้บ่มันจะเห็ด
ไม่
มันกัดบ่กัด
บ่
กัด
มันมักอยู่ในกกอย่างเงี้ยเกาะกกดอกไม้นะ
กัดตายได้พอ
มะเขือ
กกดอก
นั่นไงมะ
กกดอกแก้วอะฮะ
อืมก็มะเขือกับมาก ข้าวบงเกล็ด มึง มันบ่คือตะปูเด้อ ว่าตะปูคือบ่จอย ตะปีเฮาอยู่บ่นี่
หิวนอนกับพ่อหิวนอน จนสี่ทุ่ม
แล้วพี่น้องมันขาดเลย บากใหม่ก็สิขาดเลยมีแต่แนวขาด เรื่อยขาดก่อน
ไม่ค่ะท่านค่ะ
ไม่ไม่ได้ขาด ยังยืนอยู่ใหม่ก็ได้
อ่าขายกกหนึ่ง
อืมถ้าขาดก็หนึ่ง เอ้า ลองดู
ไปอยู่ข้างพุ่นแหละคือมันสิลงข้างพี่
ว่ามันลงปลาขังเลย มาเฮ้ยบ่เรื่อยนะเก็บไปเห็นยังมัน แล้วมันขายได้ขางสุดแล้วเสีย ตัดออก งามเขามัน มีแต่ใบ
มันอยู่ในกบจานจังเนาะ
เออ โอ้ เออ
ยังอีกเลย ไปทางหนึ่งไปทางหนึ่ง
รู้อีกแหละ
ละตะปูอ่อนหน่อย
ข้างไม้บ่บัดนี่
ทางมา
เอ้ย มันคือเก่าแล้วบ่ขาด นี่ดิที่มัน
เลื่อยขี้กากขนาด บ่ทันทีได้หักขาด
แกออกไปหมด
เบิดข้างหนึ่งละข้างหนึ่งเอ้ย แก้ลวดออกอีก ทางนี้ก็บักลงใหม่ อย่ามันล่มทับบ่ได้นี่ อย่ามันล่มทับเพื่อนใหม่บ่
แม่น
โอ้
เป็นทางออกแล้วเนาะ เป็นงามันหักใส่
พันว่าหาดึงวัดนะครับ
อ๋อบ่ได้เราบอกหักใส่
มันสิบ่ลงถือบ่
แต่ก็ดึงซื่อๆลงมานี่ก็ได้ขึ้นปลายมันขึ้นได้
ถึงบ่จักนะ ถึงเสยได้นี่น่ะ
ถึงหั่นเลย
ถึงเฮือนเสยได้
บ่มาเฮากับมันบ่หักบาดเดียวแล้วมันก็ค่อยแกะๆลงมันก็หางลงก่อน
ได้อยู่ต้องปล่อยแก
มันแกวกลงบัดเดียวได้สับป้อมเลยเรียบร้อยอีกแล้วก็สีขาด
ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยอื้อ บ่เคยไปขึ้นมาเลย ลงไปมันเมื่อย เอามีเลื่อยมันก็ดึงแตะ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 ไปโลดนี่
ถึงหรือบ่ถึงวะ
ฮะ
ถึงก็สิถึงปลายมันนะปลายถึงหน่อยนึงคันถึงก็ได้ ถึงบ่หลายดอก ไม่ขี้เล็กแก่นๆซะ เฮ้ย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  <laughs> ว่ากึ่งสูงหนึ่ง
โอ้ย เดี๋ยวเว้ย ใครแต่ตัดเป็นเนาะ
อ่าใครแต่มันบ่ลงมาทางนี้แหละ
เฮ้ย ดูดีๆเนาะ
ตัวนั้นบ่เป็นหยังดอกตัวนั้น
ตายแล้วเนาะ พอแหละเสียวพี่น้องเลย เอาสำนี้แหละมูไว้แล้วขาสั่นแล้วน่องสั่นแล้ว
<laughs>
คันบ่ขึ้นก็ย่ามันลานตกกันได้นะว่าได้ไหมภาษาใต้อีเด้อ ภาษาบ้านเองอ่ะ
ภาษาบ้านเองเด้ใต้เด้บ้านเอง
ตอนนี้ผมกำลังลงครับ ลงมาเรื่อยๆครับ ถ้าในหัวเจ็ดแรกก็อ่ะ กดไลค์กดแชร์กัน อ่าให้ ร้านผม โอ้ย มือข้างซ้ายพอได้แต่จับอะไรวะ
มือนี่สงสัยเป็นมือบักต้นไม้
นี่ไร เดี๋ยวไปคือเป็ดเจ้า คือเป็ดกว้าง บักในทางงาน
สามสิลงบัดนี้เตาบัดนี้นะ
เออ
ดูตัดบ่พื้น <laughs> เลื่อยไปเลื่อยมือแต่สิมือไอ เด้ไหมเบาจอยโตเบาจอยบักลงพร้อมนั่นเด้
เพิ่นเอาเพิ่นจะไปชมสาวผี
บ่
เพิ่นจะไปลงเตาผีบ่ติ
เออเราไปลงแล้วก็ไปลงเนาะ
เพิ่นเขาชมเอาเองเพิ่น
เออ
คือบ่ลงเต้าอะนะโลดมันจะง่าย
เพิ่นคือบ่ลงเตาน่ะบ่วะ
อือ
เพิ่นว่าค่อยเคย
ลงเตาซุมเฮาอะนะ
ค่อยเคยเฮ็ดนะพี่ว่าเอาโลดว่าค่อยเคยเฮ็ด
เออ
ข้อยบ่ได้เคยว่าเตาพี่ว่าครับ
ของเราไม้ขี้เหล็กมันเป็นถ่านดีบ่จักเนาะไม้ขี้เหล็ก
ห้วยมันแข็งไหน มันเป็นมัดสมัยแข็ง
ใกล้ๆหนึ่งแม่นแท้ลงเตาอะนะ
ฮะ
สิลงเตาผีลงเตาผีเก็บยาก
ตัดแล้ว เฮ็ดบ่ได้แล้วบ่เลอะ เฮ้ยใช่ที่เขา
บักออกมันงำมันงำเข่างำให้หน้า ไถรถ รถไถกับไถหน้ากับไถยากมันกีด เวลาเลี้ยว เดี๋ยวคลิปนี้เราจะได้จบคลิปลงเพียงส่ำนี้เด้อท่านผู้ชมไว้ไปพ้อกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวโจโจ้เนี่ยเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดี